เฮิงนะ
สบายดีพี่น้องทุกคน
สบายดีจ้าป้าลุง
ไม่ยังทองนี่
มื้อนี้แม่น้อยสิยำมะม่วงกะซอได้อจ้า นี่ก็เป็นเครื่องปรุง
เอามาแต่เอามาแต่ใส่หมวกกระสอบ
เอามาที่ต้นเทิงเทิงนี้เทิง
มะม่วงเฮาเองเด้อพี่น้องอันนี้กะมะม่วงเฮาเอง
ในเฮือนเลย มันต้นใหญ่เนาะเลย
ยังหลายอยู่เนาะโหเนาะ เรือหลายอยู่อ้านี่ยังเป็นเนื้ออยู่นี่
มันเป็นพวกเป็นพวกเป็นลูก
เออ โอ้ยางมันถือกัน ยางมะม่วงถือพี่น้อง เฮาเสียดยำหมักม่วงเด้อ อันนี้เฮาเย็นพออันพัดลมเด้อพี่น้องคันบ่เอาพัดลมพัดนี่บ่ได้ตายเนาะทอง
เลย
อันซื้ออันนำมาให้แน่ น้ำอันใบห้าสิบเป็นบ่
อืม
น้ำถุงเดียวก็พอเลยอันน้ำมันนะนะ
เออ ว่าตลาดแรกคนไหน
เต้าหู้เย็นน่ะเด้เออถุงสิบพันก็มี จักอยากหยังเนาะ เจ้าว่าบ่ทอง คอยละงึดโตข่อยเองจะก็บ่อยากหยังเอาก่อนอื่นเฮาก็สิ สิเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นมา เฮาก็ล้างบักม่วงก่อนเนาะ มันมียางคันเฮาบ่ล้างมันมียางนี่ ยางบักม่วง
กินคิวก็บอก
เออให้กินชูมาแล้วป้าเอามาหลายเลยเนาะทองพวกเดียวก็เหลือตายเอาไว้เด้อทอง
มันหนูว่า
มันพวกสิเข้าแก่นแล้วนี่
มันกำลังเติมกำลัง
เออเสียดายเนาะ เอาแล้ว
เกือบบาทมือ งานเขา
เกือบเนาะ
<laughs> จะมีสิทธิ์
อ่า สามหมากพอนะทองเนาะ พอบอก
หนูมันคือ
นี่ มันพ่วมสิเหิมพี่น้องนะเข่ากลับเลย เข่าแก้นนะก็จะห่อ ยางหมักม่วงมันก็เป็นไงเนาะ เอายางมันออกก่อนก่อนอื่นเลย
ยามลาจริง
ยางมันหลายนะพี่น้องเลย จะมาผ่านเปลือกมันออกเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านเปลือกมันออก ผ่านออก หมดแล้วจังเอามา ซับซับ ผ่านเปลือกมันออกก่อน ผักม่วงกระโซนี่แซ่บกว่าหมู่หมดเด้อ ในบรรดาเนี่ยเนาะทองเนาะหมกม่วงเนาะเพราะอันเพราะว่ามัน
บางคนเราว่าอยากบางมัวไปเอาอยู่ข้างนอกแล้วบอก
เออแม่นเลย
บางคนมายื้อเอาเรา
เผื่อคนมันยังเอาแม่นเลย
อยากกินไปข้างนอก
ไปเอาข้างนอก นี่อันนั้นหลายบ่อยู่ข้างนอกทอง
ได้
หมากเขียวๆที่ว่าเขากินกับอันนั้นนั่น หมากเดือเด้อ อัน อย่างมีคอมเมนต์เพิ่นถาม อันว่าหมากเขียวๆมันเป็นพวงเป็นพวงนะหมากหยังเพิ่นว่าหมากเดือเด้อพี่น้องเด้อหมากเดือ กินมื้อเช้าเนี่ยเด้
หมักเดือ
อืมหมากเดือน้อยๆน้อยๆนะแซ่บเลยเนาะทองเนาะ
โดยมันกรอบ
อืม กรอบๆซะดอก
ต้นกระซำลาวเลย
เออ ลายบ่อยู่ต้นเฮา
มื้อเช้าค่อยเอาไปเอาหาต่ำๆหนึ่งได้
มื้อแลง มื้อแลงเฮาคืออันเอาไม้เฮาใหญ่บ่เดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่หลังบ้านแกง อืม เรียบร้อยฮะหมากที่สองเอาสามหมากพอแหละ
มันกำลังเหิม
มันสิกินบ่หมดพี่น้องมันพวมเหิม
ถ้ามันสุกก็มันสิหล่นจากหัว
มันชุบมันก็หล่นลงมาหล่นลงมาหมดเลย
ตอนตอนมันตอนต้นมันเตี้ยนะหล่นแทนมันว่าตอนสูงขึ้น
อืม มันกระดกดกขึ้นมาเนาะมันก็เนาะอืม
โดย ไม่น้อยไม่น้อยถ่ายคลิปตอนนั้น มึงบอกตัวเองขั้นต่ำมัน ถ่ายคลิปยางมีดตัดเอาเลยพวงพวงนั้นต่ำ
เออ คักเนาะ
โดย
มันบ่เป็นคือแต่เก่าเลย
มันชูง
สามหมากก็เลยพี่น้อง สามหมาก นี่แล้ว เขาก็มาซับอันนี้พี่น้องเลยลง
เฮ้ยนั่นมัน
เออ ลงหน้าลงหลังเมื่อย วินหัวพี่น้องเลยโอ้ยนอนคอยบอกแล้วว่านอนหมดมือเมื่อเนี่ยป้ามันร้อนแห้งเปิดพัดลมใส่แล้วก็นอนเหงื่อย่อยเหงื่อไหล นอนบ่ท้องก็นอนเฮือน
โดย
รับบ่ รับเนาะ มีแห้งได้ขนาดนอนเลยเนาะ
โดย
มันก็บ่เมื่อยแห้งมันมันบ่เพลีย ลุกมาก็สดชื่นก็พี่พันยังบ่ทองนอนน่ะ ฮะ
บริพันธ์มีแต่หอนอย่างเดียว
<laughs> ข่อยก็จนพันว่าข่อยหายใจบ่ออกข่อยร้อนแห้งข่อยพันน่ะ เขาก็นุ่งแนวหัดท้องแน่แล้วก็นุ่งเสื้อกันหนาวเลยนอนนอนจนหายใจบ่ออก พันว่าหายใจบ่ออกร้อนแห้งฮะผู้เมื่อลุกขึ้นมาแบบโอ้ยกูพันตัวนี้ลุกมาแล้วก็ถอดออกเลย อันแนวหัดแอวน่ะพี่น้อง หัดไปหัดมาก็ บ่จ่อยคือเก่าเนาะอ้วนแห้งเนาะ อ้วนบ่ความกินนั่นแหละ นั่นกินนี่กินเหล้ากินเบียร์แล้วอ้วน
สิบ่ให้อ้วนสิมันสินัวสิพี่น้อง
อืม มันก็แซ่บ
มันกำลังแบบ
ซับซับซับไข่ไข่อันนี้เลยท้องไข่มาเก็ดปลาแดกเป็นนัวเอาเลย ใส่น้ำปลาแดกเอาหรือว่าสิใส่น้ำน้ำปลามันก็สิแซ่บอยู่ใส่เนาะ เอาบ่มีทิพรสเนาะน้ำปลาทิพรสเนาะ ธรรมดาทิพรสได้แซ่บนะว่า น้ำปลามันจะเค็มหลาย
แล้วมาฟัง
ต้องไข่น้ำปลาต้องไข่ปลาแดก มันบ่แม่นโลกสีเขียวแล้วแน่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อืม เห็นบ่จ้านี่พอแล้วบ่กินหลายดอกสามหมัก ก็เสียดายเด้อห่อยไว้เด้อ อืม เครื่องปรุงขั้นตอนแรกก็ต้องเป็น
ตอนแรก ค่อย ค่อยเด็ดตอนแรกหาตามมา
น้ำตาลหนึ่งบวง ผงนัวหนึ่งบวง ข้าวคั่ว สองบวง พริกป่นหนึ่งบวงพอแหละ หนึ่งบวงกับน้อยๆเนาะ
หนึ่งวงครึ่ง มันบ่
น้ำปลานี่ย่านมันบ่เข้ากันพี่น้อง เนาะ
ใส่น้ำปลาบ่ มันสิแซ่บกว่านี้
น้ำปลาอะไรได้มันเสียนะบ่ใส่น้ำปลาลงเบิ่งก่อน แม่นเครื่องน้ำทองว่าน้ำปลาบ่ใส่
เป็นมาบ่ใส่บ่
อ่ะ พอ
เพิ่มความนัว
พอ อย่ามันเค็ม อัดไป คนๆให้เข้ากัน อืม ชิมดูทอง หยิบไปเลย
ใส่ปลาแดกบ่มีกลิ่นเลย
เนาะ
ธรรมดา
น้ำปลาแดกนี่กูมันยังไง
น้ำปลาแดกมันหอมมีกลิ่น อันนี้ซื่อๆ
มันมันบ่คือที่ปลารสเนาะ
มันก็สิหอม แต่นี่มันหูมัน กินกับข้าวแซ่บ
เออที่กระเพราใส่อ่ะ เฮ้ย ทดลองน้ำปลาเลยมันบ่นัวบ่ในเลยเอา นี่ อืมทุกคนเลย แตกไป งอกไปกับน้ำลายแตกไป อืม เรียบร้อยแซ่บแห้ง มาทองลุยเอา อืม ตักใส่นั่นเนาะ ตักลงน้ำอืม มาโต่งใกล้ๆกันอืม เป็นไรแซ่บเนาะ ใครวางได้เนี่ยบ่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่อง มาพี่น้องมามากินส้ม แซ่บบ่ทอง ชื่นนอนเลยแหละ อืม ชมแนวลงหลุมอยู่เนาะ อร่อยมาก แซ่บสุดยอด
ฮ้องเพลงมาพอนั้น
อืม
คือเธอเว้าเลย
บอก
อาบน้ำแล้วก็เต้นแล้วก็ฮ้องเพลงไปนำ
อีลีบอก
โหดจ่าแล้วก็ฮ้องแล้วก็เต้น
อะไรบอกเมื่อแล้วเราเมื่อแล้ว
มาเหีย เสียงเพลงอะไร
มาที่น้ำมวงลูก
อ่าอยาก
มามาอยากกันมาสบายดีก่อนมา อาแซ่บแซ่บ สบายดีก่อนเนาะ น้องนัดเลิก บ่ได้ออกกำลังกายบ่อัน ออกให้งานบ่หรือว่าอะไร
สวัสดีจ้า แม่
เอาบ่วงเด้อ
ทำงานโอ้ย
อืมแซ่บนะทองเอาอีกบ่ทอง
มาแล้ว
แซ่บเพราะก็อยากเนาะ
เอาอีกบ่ทอง อืม เว้าเลยว่ามันแซ่บนึกว่าอืมม่วงกระซอแซ่บเอาไว้ขอด้วยทองน้อยเลย
หมูกระสอบอะ
ในตู้เย็น
ตัดหัวผมพอดีสุกเลย
เป็นปลาโรเลยนะ อืม ได้
ครับ
บ่บ่ต้องหวานอะไรมันแซ่บดีแหละ น้ำตาลบวงหนึ่งละ
ถ้าว่าบ่หวาน
บ่ดีแหละเขาบ่มัก
สุกแม่นเลย
สม แต่สมหมวกกระสอเนาะ ในนังท้องขึ้นเอาพกมัน ส้มส้มพี่น้อง เอาติ๊บข้าวมาไปท้องครับครับ มันบ่แซ่บเขาจับนะนี่ก็ ข้าวน้ำ
แจ่ววันเด็ดเด็ด
อืม
เป็นหอนทอง
บ่แซ่บ
ลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อ
เสียงเพลงดังเนาะ
พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย
แห้งเสียง